ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ ปอเจริญการช่าง สแตนเลสทั้งคัน เกลียวดันพุบพุบโผ โอ้ชุดตัวนี้ถอดได้ ก็มาเร็วๆครับ ชมเอานะพี่น้อง นี่เขามีตัวกันกระแทก นี่แทงกระบอกแทงข้างยก นี่ แล้วแต่ทางอู่แล้วแต่สเต็ป เขามีระดับให้ดูด้วยนะ แพร control แต่ละอู่ครับมาชมเอา นี่ครับ โอ้เลด นี่น่าจะเป็นเหล็ก นี่เลดหมดเลย วางปั๊มวางปั๊มก็วางคล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชม ก็ ใครสนใจก็ ลองโทรสอบถามดู ทีเด็ด เทอร์โบ นี่สวยมากยิงยิงทราย เดี๋ยวไล่ให้ดู นี่แค่สองลูกยัง สลับซับซ้อนเลยนะครับ ลูกนี้เข้าลูกนี้ออก ออกนี่ แล้วก็ออก ใหญ่มาก ปลายใหญ่ เจ โอ แปด ซี ครับ เกาะสเต็ป ของรถเกี่ยวข้าวครับ เจ โอ แปด ซี ใช้กันเยอะ ก็อยู่ประมาณสองร้อย หกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบแรงม้า ช่วงล่างโคเก้าสิบ ตัวเดินสิบสอง สิบสอง เอช ที ส่วนมากก็จะเป็น เก่านอกนะครับ แต่บาง แล้วแต่ แล้วแต่คนนะครับถ้ามีเงินเยอะก็เล่นของใหม่ไปเลย ตัวกระจายฟาง ตัด เขาตัดแล้วมาดัดเอานะ เนี่ย ดัดแค่ตรงนี้ เบอร์โทรนะครับ ตามนี้เลย บ้านหนองปง นี่แหละครับ ตามนี้เลยนะ อยู่จังหวัดนครปฐม ปอเจริญ ก็อีกคันก็อยู่นครปฐมนะครับ ของบอยเจริญการช่างนะครับ น่าจะอยู่ใกล้ๆกัน ก็จะเป็นลูกเล่นนะครับ ตัวกันสวยงามครับ เลด เลดทั้งคัน โรลเลอร์สิบเอ็ดลูกครับ ล้อน้ำยี่สิบครับสีก็ไม่มีอะไรมากครับ แทบจะสีเหลืองกับเนี่ยครับ สองสี คันนี้สองสีเองนะ สวยเลยครับ มัน เออ บางคันนี่เล่น โอ้โห สี่ห้าสีนะ นี่ คันนี้แค่สองสีเองครับท่านผู้ชม แล้วก็มีเลดด้านกับเลดเงาแค่นั้นเองครับ ง่ายๆครับ สวย แดดร้อนมากครับวันนี้ก็จะไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็บางทีก็ต้องระวังเสียงเพลงด้วยครับเนี่ย โอ้โห การถ่ายทำ YouTube ก็ค่อนข้างลำบากครับ พูดตรงๆเลยครับคนที่ทำ YouTube นี่ต้องใจรักนะครับ แล้วก็สม่ำเสมอครับ นี่ครับ สูตรคอเขาจะเว้า นี่ คล้ายๆกับอีกคันนะครับ แต่ผมไม่พูดนะ ก็สเต็ป แต่ละอูนะครับ ก็คิดค้นขึ้นมาเอง ปรับแต่งกันเอาเอง การวางการอะไรก็คล้ายๆกัน อาจจะมีเนี่ย อย่างคันเนี้ย เตะบนเตะล่างครับเนี่ย แล้วก็รับ มีตัวรับ เตะ เตะล่างขึ้น เตะบนลง โอ้โห เล่นเด็ก หนาเลย อื้อหือ นี่ครับ ดูบ่งบอกถึงความพยายามเลย แบบ บางคนจะเป็นเหล็ก เหล็กแบนนะ เหล็กแบนพับ อันนี้กลม มันจะมาต้องมาเว้าเข้ากับตัวนี้ มันยาก ถ้าคนทำงานเชื่อมเขาจะรู้เลย เนี่ยเราต้องมาเว้าเหล็กตัวนี้เข้ากับตัวนี้ ถ้าห่างเกินเนี่ยจะเชื่อมตรงนี้ไม่สวยตัวนี้ ถือว่าโอเคเลย ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่เล็กๆน้อยๆครับ อืม นี่ โอ้ ตัวนี้เล่น ตัวนี้ยิงเอาเลยเหรอ อะไรครับเนี่ย โอ้โห สุดไปไหนครับเนี่ย เล่นกระบอกยิงปรับเอาเลย คันนี้ก็เป็นอีกคันนะครับ ที่ทำอย่างนี้ ดีครับอย่างนี้ แจ๋วเลย สองข้าง นี่ครับ ปอเจริญ การช่าง วันนี้ก็อยู่นี่แล้วครับ ทั้งวันครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวคอยกินครับ ถ่ายคลิปก่อนครับ รอนานไม่ได้ เดี๋ยวมีเสียงเพลงครับ อันนี้เป็น สองพันยี่สิบสาม นะครับ มันเงา มันดูสวยไปหมดนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าเป็นตู้แอร์นี่จะสวยกว่านี้นะ ผมว่า อ้าว ก็พามาชมแต่ละอู่แต่ละทีมงานนะครับ ก็จะถ่ายโดยรวมนะ ท่านผู้ชมไม่ว่ากันเนาะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เจมส์สายชิวนะ บรรยากาศนี่ครับในงาน บรรยากาศในงานนะครับ เอาร่มมาก็หักครับพี่น้อง โอ้ย แดดก็ร้อน ดูร่มเนี่ย ดูร่มเงาเอานะ ว่าแดด แดดหรือไม่แดดดูเอานะครับท่านผู้ชม ก็มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้ ได้ชมแบบนี้นะ ถือว่าหาดูยากนะครับ อ่ะ ก็ติดตามไว้เลยครับ ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนี่ก็ จะลงรถแนวประมาณนี้แหละครับ ตามงานโชว์ครับ หรืองานที่เขาแข่งกันนะ ก็ไปครับ อ่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ